สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำแจ่วแมงแคงนะคะ จันได้แมงแคงตัวเล็กมานะ มันจะมีกลิ่นฉุนกว่าตัวใหญ่ค่ะ นี่เขาเรียกแมงแคงข้าวนะคะ อันนี้ จันจะมาทำเป็นแจ่วนะคะ เมื่อกี้ได้คั่วพริกกับกระเทียมหัวหอมไปแล้วนี่ เตรียมตำ อันนี้ก็เราก็มาทำการคั่วแมงแคงค่ะ เราจะคั่วจนกว่าแมงแคงจะสุกนะคะ แล้วจันจะเอาไปตำนะคะ มาดูกันว่าจะน่ากินแค่ไหน ไปกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วแจ่วแมงแคงนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ไปจิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆ รับรองว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆจ้า